สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเนาะ2เกมหาเงินได้จริงนะหรือ 2 แอปเล่นเกมแล้วก็ทำเงินได้จริงนะครับวันนี้วันที่ 9 นะครับผมได้รับบิลการชำระเงินเข้ามานะครับก็เกม 2 เกมนี้นะครับผมนะสามารถที่ทำเงินได้จริงเนาะแล้วก็นะครับถอนเงินได้เร็วมากทุกคนนะสมมุติว่านะเราถอนเงินวันนี้เวลา 20:44 น.นะครับพรุ่งนี้เงินจะเข้ามาประมาณตอนเที่ยงนะครับถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดอย่างเช่นเรานะครับใส่อีเมลถูกต้องในส่วนของอีเมล paypal นะครับก็จะเข้านะครับในส่วนของบิลการถอนเงินนะครับ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของ paypal นะครับวันนี้นะผมก็ได้รับบิลเข้ามาเนาะอยู่ที่ 4 บิลด้วยกันเนาะบิลแรกอยู่ที่ 0.17 ยูโรนะจากแอป อะไรเอ่ยเนาะนี่เลยทุกคนนะHappy Turtle นั่นเองนะก็เป็นแอปในการเล่นเกมแล้วก็ทำเงินได้จริงนะครับนี่คือเป็นหน้าตาของแอปพลิเคชันนะครับ เราก็ต้องทำอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของ Play Store Happy Turtle นะครับHappy Turtle นะครับ ตรงนี้นะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 500,000 ครั้งนะครับประเภทประมาณ 12 ปีขึ้นไปมีรีวิวประมาณ 4.4 ดาวนะเต็ม 5 ดาวด้วยกัน นะครับคนให้รีวิวประมาณ 19,000 คนนะครับ ก็ตามรีวิวแอปนี้ถอนเงินได้จริงนะครับ แอปนี้สนุกนะครับถ้าถอนได้จริงเดี๋ยวมาให้ดาวเพิ่มนะครับได้เงินจริงค่ะเงินเข้าภายใน 24 ชั่วโมงนะครับโอ้สรุปว่าทำแล้วได้เงินได้จริงนะครับ อันนี้คือเป็นหน้าตาของแอปนะครับก็จะมีในส่วนการถอนเงินแค่ paypal อย่างเดียวนะของประเทศไทยของเรานะครับส่วนแอปก็คือว่าเราต้องไปดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมเข้ามาเนาะก็คือเล่นเกมยังไงอ๋อเรามาดาวน์โหลดแอปนี้แล้วแล้วก็เราเข้ามาในส่วนของแอปใช่ไหมจากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับตรงนี้นะ โอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าตาแอปเนาะเรานะไปดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมนะครับ เรานะครับไปดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ทำคะแนนเนาะแล้วก็คะแนนที่เราได้มานี่แหละนำไปถอนเงินนั่นเองนะถอนเงินก็มาที่ปุ่มถอนเงินที่เป็นดอลลาร์สีเขียวนะครับจะมีการถอนเงินเข้าบัญชีของ paypal กดเข้าไปทุกคนนะซึ่งนะครับตรงนี้ผมก็สามารถถอนได้อยู่ที่ 0.4 ดอลลาร์นะครับแล้วก็กดคำว่าโอเคไปเนาะเงินจะเข้าพรุ่งนี้ประมาณตอนเที่ยงนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็อันนี้นะครับ 0.2 ดอลลาร์ก็กดเข้าไปเพราะผมมีคะแนนอยู่ที่ 2,387 ก็กดเข้าไปเนาะเขาบอกว่านานสุดก็ประมาณ 7 วันด้วยกันในการถอนเงินนะครับผมแล้วก็รอนะครับตรงนี้นะ ต่อมานะครับก็ในส่วนของแอปที่มีชื่อว่า Greedy Dragon นะครับก็ได้รับบิลเข้ามาอยู่ที่ 0.35 ดอลลาร์นะครับ 0.35 ยูโรนะครับขออภัยนะครับ อันนี้ก็ 0.35 ยูโรเช่นกันนะครับ อีกอันหนึ่ง 3.57 ยูโรก็มาจาก Happy Turtle เหมือนกันเนาะอันนี้คือ Greedy Dragon นะครับ ก็แอปนี้ก็เหมือนกันเนาะ มันคล้ายกับแอปนี้เหมือนกันก็คือว่าเราต้องไปดาวน์โหลดแอปนี้ก่อน เข้ามาในแอปนี้เสร็จแล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปอื่นๆที่เป็นแอปเกม เราก็ไปเล่นเกม แล้วก็ ตัวนับเวลามันก็จะเกิดขึ้นนะ ก็คือเราเล่นเกมตามเวลาที่เขากำหนดไว้นั่นเองนะครับ เมื่อเรานะครับเล่นตามที่เขาบอกไว้แล้วก็จะได้รับคะแนนนะครับที่เขาได้บอกไว้นั่นเองนะ ยกตัวอย่างนะ ผมจะกดตรงนี้แล้วก็ My App ไปนะครับเหมือนเกมนะครับแบรนด์ดูกุเขาว่าให้เราเล่น10เขาให้เราเล่น 162 วินาทีนะครับ เราจะได้รับ 18 coin นั่นเองเนาะ ซึ่งผมเล่นไปนะประมาณ 10 นาทีที่ผ่านไอ้10 นาทีแล้วเนาะ แล้วก็ได้รับ coin มาด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ ประมาณนี้แล้วประมาณนี้นะครับ ผมในส่วนของวิธีการหาเงินนะครับจากแอปHappy Turtle แล้วก็ Greedy Dragon นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจแอปแนวเล่นเกมนะ ก็ 2 แอปนี้ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ